ตัวนี้งานเหยื่อปลอมนะครับ อาบูกาเซียสวีเดน 4600 CB นะครับนะ rare item สภาพสวย นะครับ เหมาะงานเหยื่อปลอมหน้าแคบนะครับตัวเล็กนะครับถุงผ้ากำมะหยี่อาบูนะครับ คลาสสิกสวยงามนะครับ1ใบนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นิ่มๆนะครับให้ไปด้วย นะครับสภาพรอกสวยน่าเก็บนะ น่าเก็บน่าสะสมเลยนะครับได้มาสภาพวิ่งๆเลยนะครับสำหรับอาบูกาเซียรุ่นนี้นะโล่จะเป็นโล่ทองนะครับโล่ทองนะครับ โล่ทองอาบูกาเซียนะครับ 4600 CB นะครับสวยนะครับ นะครับร่องรอยน้อยมากนะครับเนี่ยมันไล่ขอบดูเนี่ยนะเนี่ยขอบสวยๆเลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ ขอบ สภาพยังสวยๆอยู่เลยเนี่ย นะครับขอบแทบไม่มีรอยเลยนะพวกขอบการวางกันต่างๆนะครับนะ ก็จะมีรอยจึ้งหนึ่งนิดหนึ่งแค่นี้นี่ ขนแมวนิดหนึ่งนะครับ น่าไปเก็บไปสะสมนะครับนะครับหรือไปใช้งานก็ดีนะครับนี่ ป้ายต่างๆนะครับ ตัวเกียร์สายต่างๆนะครับ ขารอกนะครับสวยๆนะครับ รหัสเบอร์นะครับเบอร์9119 911992นะครับ ครับ แป้นนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ นะครับสติกเกอร์นะครับ สวยๆนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ Made in Sweden นะครับ มาไล่ขอบเลยนะขอบเนียนๆเลย นะครับ สวยๆเลยนะครับ แขนนะครับสตาร์ต่างๆนะครับ นะครับนอก นะครับรอกสวยงามนะครับหมุนขวานะครับหมุนขวาเหมาะเอาไปตีเหยื่อปลอมนะครับนะ กด free spool นะครับนะไหลดีนะครับ นะครับแป้นกดนะครับเดินหน้านะครับ ระบบ นะครับ ทำงานทุกอย่างนะครับโอเคนะครับปรับหนุ่งปรับคอนได้นะครับนะระบบเบรกนะครับนะ ใส่เบรกกันเข้าไปนะครับนะครับโอเคนะครับนะ หลอกสไตล์เอาไปตีเหยื่อปลอมนะครับนะหมุนเลื่อนนะเนียนนะครับระบบเฟืองเนียนนะไม่ขึ้นมือนะครับไม่ขึ้นมือหมุนเนียนเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะมาเปิด ภายในให้ดูนะครับ นะครับของมันต้องเปิดนะถ้าเปิดได้นะเปิดได้ก็จะเปิดให้ดู นะครับ ว่าภายในนะครบไหม นะครับเม็ดนงเม็ดลานานะได้ครบไหม เดี๋ยวมาดู จานฝั่งนี้ก่อนวางก่อนวางตักก่อนเดี๋ยวร่วง นะครับ นะยังสวยๆเลย นะครับเฟืองทองเหลืองจานต่างๆนะครับกลไก นะครับ นี่นะ ฝั่งแขนนะ ฝั่งสปูนนะครับ เม็ดหน่วงเม็ดรานะครับมีครบนะนะ2 เม็ดเนี่ย นะครับเดี๋ยวถอดชุดสปูนก่อนนะครับ ลูกสปูนสวยนะ มันลงเม็ดรากัน สปูนสีดำนะสวยๆเลยนะครับ ชุดขับเขาจะเป็นแบบมีสปริงโหลดสปริงไว้ข้างใน นะครับล็อกนะครับหมุนไปทางเดียวแล้วก็ล็อกนะ ไอตัวนี้จะเป็นตัวเฟืองขับตัวเกียร์สายอะตัวเกียร์สาย นะครับซึ่งมันหมุนไปทางเดียวนะครับถอยหลังจะเป็นล็อก <coughs> มาเบ้าฝั่งนี้ นะครับ สวยนะครับ ความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนะโครงต่างๆนะครับ เบ้าโครงนะครับจากวงจาระบีมีเยิ้มๆมานะครับติดมานะครับน้ำมัน นะครับทำความสะอาดทำให้เรียบร้อยตัวนี้นะ เดี๋ยววางประกอบมันเข้าไปคืนก่อน หารูก่อน สักครู่แล้วกันนะครับ เล็งรูอยู่ อ๋อเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวกลัวตัว เม็ดนงเม็ดลามันชอบหลุดนะต้อง <laughs> ใส่ดีๆหน่อย นะครับ ก็เวลาประกอบก็อย่าลืมยกไอ้ตัวชุดเนี่ยให้มันเข้าร่องของมันด้วยนะมันจะมีเสาเนี่ย นะครับเวลาที่นานาถอดกันนะครับก็ประกบให้มันเข้าตำแหน่งมันนะ ตัวชุดแป้นกดนะ เอามุมก่อน นิดหนึ่งนะ หาเหลี่ยมโอเค เหลี่ยมล็อก เทสแป้นกดก่อน โอเค แป้นกดเข้า ก่อนจะล็อกนะ แป้นกดมันเข้าไหมนะ ก็สกรู3ตัว3จุดนะ โอเคนะครับ แป้นกดโอเค free spool โอเคนะครับแป้นกด เตะกลับ นะโอเค ระบบเบรกนะครับใส่เข้าไปนะครับ โอเคเบรกใช้งานได้ปกตินะครับคลายเบรกนะครับโอเค นะครับอาบูกาเซียหมุนขวานะครับ 4600 CB สภาพสวยนะครับน่าเก็บนะครับมีถุงรอกให้1ใบ นะครับหมุนขวานะครับ น่าเก็บมากนะตัวนี้นะครับหน้าแคบๆนะครับนะประมาณนี้นะครับ